สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ โรค แอนแทรค แอนแทรคโนสนะคะ ที่เจาะกินอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดพันธุ์รี้ดนะคะ ก็จะมีโรคแอนแทรคโนสนะคะ ที่เจาะกินตั้งแต่ลูกยังเล็กนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วทีนี้พอสุกนะคะ มันนิ่มแล้วมันก็จะเข้ามาเนื้อนิดนึงนะคะ เราก็จะตัดออก อันนี้เราจะไม่ขายนะคะ เราจะเอาไว้ทานเองค่ะ นะคะ แต่ว่าลูกที่สมบูรณ์นะคะ อันนี้เราก็จะทำการส่งให้ลูกค้านะคะ เอฟ ซี ที่สั่งจองไว้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เก็บไว้ทานในครัวเรือนนะคะ ลักษณะนะคะแอนแทรคโนสที่เป็นจุดสีดำนะคะ อันนี้ที่เราโตขึ้นแล้วเรามาเดินดูรอบๆนะคะ ก็จะเป็นข้างในนะคะ พอสุกนะคะผ่าออกก็จะเป็น ก็จะเป็นสีดำข้างในนะคะ ข้างที่ไม่เป็นก็จะเนื้อดีค่ะเราก็ใช้สเปรย์ฉีดนะคะ ที่ป้องกันแอนแทรคโนสไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นไปแล้วเราก็ อันนี้มันกินเข้าไปแล้วมันมันไม่สามารถ ที่จะรักษาหายได้นะคะ อันนี้มันก็เราก็เลยปล่อย แต่ก็สามารถทานได้นะคะ ก็ลูกไม่สวยเราก็เก็บไว้ทานเองประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ส่งให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกสวยๆก็เราก็จะส่งให้ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในค่ะ พอสุกผ่าออก มันก็จะโอเคแต่เนื้อข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะรูเข้าไปนะคะ ลักษณะ ปกติเขาก็จะตอนเล็กๆเขาก็จะทำการเด็ดออกนะคะ เด็ดออก แต่ว่าเราก็เก็บไว้ เก็บไว้ศึกษาดูนะคะ ว่าเราจะแก้ไขยังไงบางลูกก็สมบูรณ์นะคะ แต่บางลูกก็จะเป็นรูเข้าไปข้างในนะคะ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะจุดสีดำๆนะคะที่จะแอนแทรคโนสนะคะ แต่เราก็ ก็ฉีดพ่นไปแล้วนะคะ พยายามทำใบให้โล่งๆข้างใต้นะคะ ถอนหญ้าออกไม่ปกคลุมนะคะทำให้โล่งเตียน ทำความสะอาดนะคะ ถอนหญ้าให้โล่งเตียนนะคะทำความสะอาดด้านล่างนะคะก็จะช่วยแก้ได้นะคะ เป็นก็จะประมาณราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลักษณะของพันธุ์รี้ดนะคะ ปีแรกก็ถือว่า โอเคนะคะ เป็นจนแบบอือหือ แต่ปีหน้านี่เรา ก็จะเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกเล็กๆเราก็จะรีบจะสเปรย์ป้องกันไว้ก่อนอันนี้เราไม่รู้ค่ะ ก็เลยทำให้เป็นเยอะหน่อยนะคะ เป็นเยอะหน่อย แอนแทรคโนสเลยค่ะก็จนเข้าไปถึงข้างในนะคะ แต่เราก็ฉีดสเปรย์สกัดไว้เนื้อก็ดีนะคะแผลก็ดี อันนี้เราทานได้ค่ะ เราเก็บไว้ทานเองไม่ส่งให้ลูกค้านะคะถ้าส่งก็จะเป็นผล โตเต็มที่แล้วมีลักษณะที่สมบูรณ์นะคะ ค่ะ ด้านบนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับพันธุ์รี้ดนะคะ เกี่ยวกับโรคอะโวคาโดต่างๆนะคะ